อ่าสวัสดีครับทุกท่าน Ford Focus นะครับผม หนึ่งจุดแปด เครื่องเบนซินติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดอย่างดี รถพร้อมใช้นะครับคันนี้ ไอ้รถตักคันนั้นเนี่ยผมว่าหลายแสนนะ แต่คันนี้ลดราคาพิเศษครับ ราคาปัจจุบันเลยลดแบบ แทบไม่เหลือกำไรก็คือ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ก็คือคิดดูดิรถคันหนึ่งเนี่ยที่อดีตมัน <coughs> แปดแสน เก้าแสน ตอนนี้เหลือ สี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ ถ้าเทียบกับ Vios Gen แรกคันนี้ใหม่กว่าหลายปี ใหม่กว่า สาม ปีอะ สามสี่ ปี ส่วน เอ่อขาการขับขี่ก็ดีดีกว่านะครับผม อันนั้นก็ ห้าหมื่น กว่าถ้าถ้า Vios แต่ Ford นี่เป็นรถที่ขับดี แต่ในไทยก็อาจจะความนิยมต่ำหน่อย แต่ที่จริงรถมันขับดีนะครับผม ไม่ผมเอามาใช้เนี่ยไม่มีปัญหาเลย โดยเฉพาะความร้อนนะ จอดรถติดๆในกรุงเทพอะไม่มีปัญหาเลย จอดติดเป็นชั่วโมงก็ไม่มีปัญหา จอดเคยจอดติดเครื่องเป็นชั่วโมงเลยคันนี้ อ่าคือเครื่องเจ้าของเดิมเขาทำซ่อมบำรุงมาเรียบร้อยอย่างดีมาแล้วผม เหลือ สี่หมื่นห้าพัน บาท ตอนแรก ห้าหมื่นเก้าพัน ที่ผมบอกนะ อันนี้ไม่ได้เช็ดฝุ่นนะครับ ก็ลองดู ว่าผมลดไป ห้าหมื่นเก้าพัน เหลือ สี่หมื่นห้าพัน ลดไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ลดไปค่าทำอะไรบ้าง คือ อันดับแรก อย่างที่ผมบอกมันเคยมี มอไซค์มันเฉี่ยวชนตรงนี้ครับผม เป็นรอยเนี่ยเห็นปะ เอ่อทำสีตรงนี้ผมว่าไม่เกินไม่เกิน สามพัน อะ ผมลดไปให้ หมื่นสี่พัน ทำสีนี้ไม่เกิน สามพัน หรอก <coughs> แล้วก็ตอนนี้ช่วงล่าง <coughs> ล้อหน้าด้านขวามีเสียงดังน่าจะพวกลูกหมากนะครับผม ก็ ค่าทำค่าเปลี่ยนไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย หรอกผมว่านะ เพราะอะไรมันหลักร้อย อืม ยางก็น่าจะสองพัน ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามจำไม่ได้ยางใหม่นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมดูแป๊บครับ ยางปียี่สิบสอง และรถนี้ไม่ใช่เป็นล้อกระทะนะ เป็นล้อแม็กจริง อ่า เป็นล้อแม็กจริงอย่างดี เออ <coughs> นี่ด้านท้ายครับ ตำหนิภายนอกไม่มีอะไรเลย มีแค่จุดตรงที่ผมบอกมอไซค์มันชนนะนะ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไร เนี่ยดูดิ คุณซื้อรถนี้ไปใช้งานวิ่งได้ทั่วประเทศ ผมไปวิ่งต่างจังหวัดมาแล้ว ไปสิงห์บุรีหรือไปไหนไม่รู้ครับ วิ่งร้อย ร้อยสี่ร้อยห้า ประหยัดมากใช้แก๊สนะครับ อืม คือรถตักคันนั้นคุณซื้อเนี่ย โอ้โห ผมว่า เป็นแสนนะ นั่งได้คนเดียว นี่ดูนี่ดินั่งได้สี่ห้าคน นะครับผม เออแต่ห้องเครื่องขออนุญาตไม่เปิดนะ ผมถ่ายไว้หลายคลิปแล้วมันเปิดยากฟอร์ดรุ่นเนี้ยที่ผมบอก มันต้องเอากุญแจไขตรงเนี้ย เออมันเปิดลำบากครับ มันเพื่อความปลอดภัยให้ดับเครื่องก่อนส่วนมาก ภายในอย่างที่ผมบอกนะครับ มีเบาะขาดจุดหนึ่งแค่นั้นครับ ที่เหลือสวยกริบนะครับผม แอร์เย็นนะครับผม ฮีเตอร์มี ฮีเตอร์มีหมายความว่าแอร์มันสามารถปรับ เอ่อ ปรับอุณหภูมิได้จริงนะผมเบาะหลังนี่สวยไม่มีขาดเลย นี่ ติดแก๊ส แอล พี จี ถังโดนัทนะผมนี่ได้น้ำมาเพียบนี่เอาลงไปครึ่งรถแล้วน้ำ ใช้งานเยอะจริงๆคันนี้มันประหยัดนะผมตกโลละบาทกว่าๆอ๋อผมจะให้ดู อย่างหนึ่งแป๊บนะ เอากุญแจออกมาก่อน อ่ามันเหมือนรถยุโรปพวกเบนซ์ บี เอ็ม อย่างหนึ่งคือ สามารถกดปลดล็อกรถเนี่ยค้างไว้แล้วกระจกมันจะลงทุกบานได้ดูนะครับ เนี่ยกดค้างไว้เนี่ย เนี่ยกระจกลงทุกบานนะครับผมเนี่ย มันเป็น option ที่ดีนะจอดตากแดดก่อนขึ้นรถอะ กดลงไว้ก่อนเห็นไหม ใครลืมฝนตกซวยนะครับผม อ่า แต่มันเป็นฟังก์ชันพวกรถยุโรปมันจะมีนะ พอจะปิดใช่ผมก็กดล็อกค้างใช่ปะ ค้างไว้แป๊บนึงอ่ะเนี่ยผมไม่ได้กดแล้วนะเห็นปะมันก็จะปิดเอง ก็ สี่หมื่นห้าพัน บาท รถญี่ปุ่นราคา ห้าหมื่น กว่าทำไม่ได้แน่นอนนะใครสนใจโทรมาเบอร์ให้ผมลงไว้ได้ครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทอย่างถูกยิ่งกว่ามอไซค์อีกนะสวัสดีครับ